สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอประวัติตัวละครจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba นั่นก็คือ คันโรจิ มิตสึริ เสาหลักความรักของหน่วยพิฆาตอสูร หนึ่งในเสาหลักที่คอยค้ำยันหน่วย เฉกเช่นเดียวกับเสาหลักคนอื่นๆ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคันโรจิ มิตสึริกันนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ และสำหรับใครที่อยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมี Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support กันเรื่อยมานะครับ คันโรจิ มิตสึริ เป็นตัวละครสนับสนุนหลักของอนิเมะหรือมังงะ ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer Kimetsu no Yaiba เธอเป็นนักล่าอสูรผู้มีบทบาทสำคัญในหน่วยพิฆาตอสูรในฐานะเสาหลักความรัก เธอเป็นตัวละครที่หนุ่มๆสาวกอนิเมะเรื่องนี้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ในบทหมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งตัวของเธอเองก็เป็นหนึ่งในตัวละครหลัก มิตสึริเป็นเด็กสาวที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเด่นชัด ส่วนสูงตามมาตรฐานทั่วไป ดวงตามีสีเขียวอ่อน พร้อมขนตาที่ยาว ที่ใต้ตามีไฝเสน่ห์สองข้าง ผมสีชมพูอ่อน ตรงปลายมีสีเขียว ถูกมัดเป็นเปียสามข้างยาวถึงเอว ในตอนที่เธอพยายามจะแต่งงาน ผมของเธอมีสีดำ เพื่อให้เธอนั้นดูปกติ ขณะที่ตาประทับนักล่าอสูรของเธอ จะปรากฏขึ้นตรงต้นคอฝั่งซ้าย อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นของมิตสึริก็คือ ชุดของเธอที่ปลดกระดุมบริเวณหน้าอกไว้ และกระโปรงที่สั้นกว่าปกติทั่วๆไป นั่นก็มีเหตุผลของมัน ทั้งนี้ในอนาคต เธอจะเป็นหนึ่งในคนที่สู้ได้อย่างดุเดือด กับราชาอสูรคิบุสุจิมุซันอีกด้วย มิตสึริเป็นเด็กสาวที่แสดงออกทางอารมณ์ชัดเจนเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และมีท่าทีเป็นปลื้มกับคนที่เธอให้ความสนใจอยู่เสมอสมกับที่เธอเป็นเสาหลักความรัก แต่ถึงอย่างนั้นปกติแล้ว เธอจะมีลักษณะขี้อาย ออกอาการเขินและโลกได้ง่ายๆเลยทีเดียว เธอยังใจดีกับผู้อื่นเสมอ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเธอจะสุภาพ และมีความ innocent อยู่ในตัว แต่เธอไม่เคยปราณีเหล่าอสูร เธอทุ่มเทเพื่อหน่วย และหันหน้าเข้าสู่การต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัว และกล้าหาญอยู่เสมอครับ ทั้งนี้เธอเข้าหน่วยล่าอสูรหลังจากสิ้นหวังกับการแต่งงาน และตั้งใจจะหาสามีที่แข็งแกร่งกว่าเธอ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เนื่องจากตัวของเธอเองนั้น เป็นคนที่มีพลังกายโดดเด่นเป็นอย่างมากนั่นเอง ในแง่ของความสามารถ มิตสึริเป็นนักสู้ที่ทรงพลังและเก่งกาจ ซึ่งเราจะได้เห็นฝีมือเธอกันเต็มๆ ในบทหมู่บ้านช่างตีดาบนี่แหละครับ โดยเธอสามารถสยบกลุ่มอสูรที่ถูกสร้างขึ้นโดยอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 5 และเธอยังเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นที่ 4 อีกด้วย หรือแม้แต่การโจมตีของเธอที่ทำเอาแม้แต่มูซันก็ยังต้องประหลาดใจ นอกจากเรื่องพละกำลังและความยืดหยุ่นทางร่างกายของเธอแล้ว มิตสึริยังเป็นหนึ่งในนักดาบที่เก่งที่สุดของหน่วยพิฆาตอสูร ดาบนิจิรินของเธอมีรูปแบบการใช้งานที่คล้ายกับแส้ที่ฟาดไปมา และยังมีปราณความรักเป็นอาวุธที่ร้ายกาจอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของคันโรจิ มิตสึริ เสาหลักความรัก waifu ของใครหลายๆคนในเรื่องนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงได้อะไรดีๆจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ